รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin ทีวี
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ เรื่องราวของเราในวันนี้นะครับผมอยากให้ความสำคัญกับคำว่าเสาหลักของครอบครัวนะครับเพราะว่าครอบครัวจะกินดีอยู่ดีหรือว่าจะได้กินอย่างอุดมสมบูรณ์หรือไม่ขึ้นอยู่กับผู้นำของครอบครัวเป็นหลักครับ แล้วก็บุคคลต้นเรื่องของเราในวันนี้นะครับเธอเป็นผู้นำของครอบครัวซึ่งมีสมาชิกในครอบครัวถึงสิบคนด้วยกันครับ
สิบคน
ถูกต้องครับแล้วเธอผ่านมาได้อย่างไรวันนี้เราจึงเดินทางมาที่เขตราชบุรณะนะครับจะมาดูความเป็นอยู่ของครอบครัวนี้และให้กำลังใจเธอครับ
คุณผู้ชมครับเพราะว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตนะครับอยากให้ผู้ชมที่ชมรายการในวันนี้นะครับส่งแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
ครับ
ไปครับ
ถามคุณผู้ชมว่า ถ้าคุณต้องเป็นหัวเรือใหญ่ของครอบครัวที่มีถึงสิบชีวิตต้องดูแล ในจำนวนนั้นมีทั้งผู้ป่วยและคนพิการถึงสามคน คุณจะก้าวผ่านแต่ละวันไปได้อย่างไร
ในบ้านมีสมาชิกทั้งหมดสิบคน ก็มีมีลูก ลูกสาว แล้วก็แม่ที่ป่วยติดเตียงพิการเส้นเลือดในสมองแตก แล้วก็พี่เองก็มีลูกสาวทั้งหมดสี่คน ลูกสาวพิการทางขาที่เดินผิดรูป แล้วก็มีลูกป่วยที่เป็นทางจิตเวชกินยาจิตเวชที่รักษาอยู่ณตอนนี้ค่ะ แล้วก็มีหลานอีกสามคนค่ะที่เราต้องดูแล
ทุกวันนี้ครอบครัวของคุณธิติมาอยู่กันอย่างยากลำบาก โดยที่เธอเป็นเสาหลักออกเก็บขวดขาย แต่รายได้เพียงน้อยนิดไม่อาจครอบคลุมค่ากินอยู่ ทำให้ลูกสาวของเธอต้องออกไปช่วยหารายได้เสริมด้วยการชกมวย หาเงินช่วยแม่เพื่อเพียงแค่พรุ่งนี้ครอบครัวจะมีข้าวกิน
ก็มีลูกสาวคนเล็กก็ขอไปเดินสายชกมวยหารายได้มาช่วยเหลือแต่ถามว่าอยากให้น้องไปไหมไม่อยากให้น้องไปค่ะเพราะบางทีกลัวน้องจะเจ็บตัวแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่น้องก็ยอมเพื่ออาสาที่อยากจะเออช่วยแม่แบ่งเบาภาระอะไรตรงเนี้ยค่ะ
นี่คือเสี้ยวหนึ่งของเรื่องราวอันเปราะบางของครอบครัวคุณธิติมาที่ยังไม่ยอมแพ้เพื่อให้คนในบ้านอยู่รอดและหวังว่าสักวันหนึ่งชีวิตจะดีขึ้นกว่าเดิม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้เรามาอยู่กันที่เขตราชบูรณะเพื่อตามหาคุณธิติมาหญิงแกร่งผู้ต้องแบกภาระหนักหนาเลี้ยงดูสมาชิกในบ้านกว่าสิบชีวิตทั้งเด็กคนชราและผู้พิการร่วมติดตามว่าเราจะช่วยเธอให้มีพลังใจและมีชีวิตใหม่ที่สดใสขึ้นได้อย่างไรครับ
ปากทางแคบมากเลยนะโอ้โหเราต้องผ่านบ้านใครหนึ่งซ้ายขวา
ซ้าย
ซ้ายเหรอ
ซ้ายค่ะ
อุ้ยนี่
พี่บินสวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
แยกขวดค่ะ
เอาใหญ่เล็กแยกกันออกไป
แยกออกค่ะเพื่อจะเอาไปขาย
ในบ้านนี้มีมีคนป่วยปะ
อ๋อ
มีค่ะมีแม่ป่วยติดเตียงค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ขอเข้าไปดูหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไปโอ้โห
นี่ค่ะแม่ที่ป่วยค่ะ
สวัสดีครับแม่ครับ
ยายสวัสดี
พี่มาเยี่ยม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จำได้ไหม เคยดูเคยเห็นไหมครับ ติดเตียงนี้มันเริ่มกับคุณแม่เป็นอะไรฮะ
ก่อนหน้าก่อนหน้าจะติดเตียงคือแม่หนูถูกรถรถพ่วงทับขาพิการค่ะค่ะค่ะแล้วก็มาปีหกห้าค่ะแม่ก็เลยป่วยเป็นโรคหัวใจจากนั้นมาก็เข้าโรงพยาบาลแล้วทีนี้หมอก็เลยปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแม่มาได้
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวเพื่อนๆคุยข้างนอกดีกว่า
ได้
ไปแต่แม่เดี๋ยวผมมานะผมไปคุยข้างนอก
นะแม่นะ ขอยืมตัวลูกสาวไปคุยแป๊บหนึ่งนะ <laughs>
กลับมาแล้วแม่คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณธิติมาแล้วก็นี่คือลูกสาวนะน้องโฟกัสนะครับนักมวยในดวงใจของหลายๆคนนะครับผมถามนิดนึงว่าตอนนี้สมาชิกที่อยู่ในบ้านเนี่ยมีประมาณกี่คน
สิบคนค่ะ
สิบคน
ค่ะ
ไหนไล่ให้ผมหน่อยดิมีใครมั่ง
ก็มีพ่อมีแม่มีหนูแล้วก็ลูกแล้วก็หลานค่ะ
ลูกกี่คนลูกเรา
ลูกของหนูสี่คน
สี่คนหลานกี่คน
ค่ะ หลานทั้งหมดสามคนค่ะ
มีใครป่วยเป็นอะไรกันบ้างครับ
ก็มีแม่ป่วยแล้วก็พ่อแล้วก็ลูกค่ะ
เขาป่วยเป็นอะไรครับ
ป่วยเออพิการทางขาค่ะ
อ๋อพิการขา
ค่ะ
โอ้โห
ตอนเนี้ยทุกวันเนี่ยนะที่เราสิบคนในในครอบครัวเนี่ยเราเป็นคนที่ดูแลหาเลี้ยงหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำอะไรบ้างครับใน
ฮะ
ก็
ครอบครัวในครอบครัวนี้มีรายได้มาจากอะไรเป็นส่วนหลัก
คือรายได้ส่วนหลักก็มีจากน้องโฟกัสอะค่ะที่ว่าเขาเคยเห็นหนูร้อง ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ภาระหนี้สินเยอะ
หมายหมายถึงว่าร้องไห้ให้ลูกเห็น
หนี้สินเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้เห็นเขามาแอบ
เขาแอบดูแล้วเขาถามไหมว่าแม่เป็นไรร้องไห้
เขารู้ว่าหนูหนี้สินเยอะ
โอ้แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าน้องโฟกัสเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่หารายได้หลักๆมาช่วยเหลือเราน้องโฟกัสเป็นอะไรครับที่ทำทำงานอะไรนะ
ต่อยมวยค่ะ
ฮะ ต่อยมวยเหรอ ต่อยมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ห้าหกครั้งค่ะ
ครั้งหนึ่งกี่หมื่นครับ
ห้าหกร้อยค่ะ
หมื่น
ไฟหนึ่งเนี่ยเหรอ ต่อยกี่ยกอะลูก
สามยกค่ะ
สามยกได้สี่ร้อยห้าร้อย ใครเป็นคนชักนำให้เข้าไปในวงการมวยได้ลูก
หนูเข้าไปเองค่ะ ก็หนูอยากเป็นนักมวยอยู่แล้วค่ะแล้วก็ช่วยแม่ด้วย
อ๋อ
อยากเป็นนักมวยทำไมถึงอยากเป็นนักมวยลูก
ใครใครเป็นไอดอลของหนู นักมวยถึงอยากจะเป็น
หนูอยากเป็นเองค่ะ
แล้วทุกครั้งที่หนูได้เงินมาเนี่ยหนูให้แม่หมดไหมหรือว่าเก็บเอาไว้บ้าง
ก็ให้แม่แล้วก็แม่ก็ไปเข้าบัญชีให้บ้าง
ให้แม่หมดเลย
อ๋อ
อืม แล้วทุกวันเนี้ยทุกวันเนี้ยหนูซ้อมที่ไหนลูก
นี่คือ
ซ้อมที่ค่ายมวยลูกแก้วตานิมิต
ซ้อมทุกวันไหมครับ
ก็ทุกวัน
ทุกวันค่าเมื่อไหร่พร้อมปุ๊บขึ้นเวทีเมื่อไหร่พร้อมทันที
แล้วแม่ครับ ลูกไปต่อยมวยหาเงินมาให้ครอบครัวในความคิดส่วนตัวของแม่เนี่ยแม่คิดว่า เป็นยังไง
สงสารน้องค่ะเพราะเคยบอกให้เขาเลิกแต่เขาบอกว่าหนูจะเดินหน้าต่อค่ะ ก็เหนื่อยใจอะค่ะสงสารเขา
สงสารเขาแล้วภูมิ
เคยยุยุให้เขาหลายรอบเลิกหลายรอบแล้วเขาไม่เอา
เราภูมิใจในตัวเขาไหม
ภูมิใจค่ะเงินทุกบาทเขาเขาให้แม่หมด
ตอนนี้เราก็ต้องสนับสนุนเต็มที่แล้วในเมื่อเขามาชอบทางนี้แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วหลักๆเมื่อกี้ที่บอกว่ารายได้เนี่ยมาจากไหนที่มารับเลี้ยงครอบครัว
เก็บขวดด้วยค่ะลูกคนที่ว่าสติไม่สมประกอบจิตกินยาจิตเวชก็หาขวดหาอะไรแล้ว
รายได้ต่อเดือนเดือนประมาณสักเท่าไหร่
จากเบี้ยยังชีพก็รวมแล้วประมาณ สองพัน ถึง สามพัน แล้วทีนี้มารวมจากขวดเดือนนึงก็สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยค่ะต่อเดือน
ต่อเดือน
ค่ะ
สิบคนสมาชิกมีเงินไม่ถึง สี่พัน บาท
ใช่ค่ะ
อยู่กันยังไงแล้วเด็กมันต้องต้องกินต้องอะไรตลอด
อาศัยข้าววัดค่ะ หลวงพ่อโอวัดโอภาสีเป็นคน
ไป
ช่วยค่ะ
ของพ่อภาษีวัดวามด
วัดบางมดค่ะ
อ๋อไปเอาของเสริมที่นั่น
ไปเอาข้าวสารขอท่านค่ะ
มาดูได้เงินไปโรงเรียนมันเท่าไหร่ลูก
วันละยี่สิบสามยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาทมีไหมวันไหนไม่ได้ไม่ไม่มีเงินไปโรงเรียน
มีค่ะ
แล้วไปไหม
ไปค่ะ
เอาวันนั้นก็ไม่ได้กินขนมมาเนี่ยแต่กินข้าวโรงเรียนเอา แล้วน้องทุกคนมีโรงเรียนเดียวกับหนูไหม
โรงเรียนเดียวกันค่ะ
กี่คนลูก
สี่คนค่ะ
ไปโรงเรียนแล้วไปยังไงกันลูก
เดินไปค่ะ
ไม่ไกลใช่ไหม
ไม่ไกลค่ะ
อ๋อเดินไปโรงเรียนแล้วก็กลับเนี่ยสี่คนพี่น้อง
ใช่
อืม
คุณธิติมามีแผนอะไรหรือว่ามีวางแผนอะไรให้กับลูกๆหลานๆบ้างไหม
ก็คือพวกลูกลูกหนูคนโตแต่ละคนเรียนหนังสือไม่สูง คือหนูก็คอยผลักดันว่าไม่อยากให้เป็นเหมือนพวกหนูอะไรเงี้ยอยากให้เขาเรียนจบให้สูงอะค่ะ
อืม อืม
ที่ว่าเขาจะได้มีงานทำไม่ต้องมาลำบากเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็อยู่ที่ปัจจัยนะอยู่ที่ปัจจัยว่าเราจะหายเขาได้ถึงฝั่งหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับ คุณทิติมาไว้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พร้อมถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับ
อ่านี่หนึ่งหมื่นบาท
เอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะอืม
อย่าบังหน้าน้อง คุณผู้ชมครับผมเข้าใจหัวอกของคุณทิติมาเลยนะครับในฐานะเป็นผู้นำครอบครัวแล้วก็รับผิดชอบทั้งหมดในครอบครัวคุณทิติมาไม่ได้นอนหลับกินอิ่มอย่างสบายใจนะครับถ้าตราบใดนะครอบครัวของเขายังลำบากอยู่ ทุกวันนี้เขายอมลำบากยอมเหนื่อยเพื่อให้ครอบครัวเนี่ยสุขสบายที่สุด
ผู้นำของครอบครัวผมเปรียบเสมือนเรือนะครับเป็นกัปตันเรือ ที่จะพาเรือลำนี้ ฝ่าคลื่นฝ่าลมมรสุมนะครับจะพาเรือล่มกลางทะเลหรือจะไปตลอดรอดฝั่งอยู่ที่ผู้นำของครอบครัวคนนี้ครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับเวลาหมดลงแล้วนะครับเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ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 
ับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณ รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ได้มอบเงินช่วยเหลือ จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาและประกอบอาชีพค่ะ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเรา เพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.